เ้าสิมาเซอร์ไพรส์ทิวงานน้องพี่น้องไอชุกมันกี่ตัวอันบ่คืน กาสบายดีสบายดีสวัสดีผมเป็นพี่น้อง F4 เบอร์สุขทุกคนนะพี่น้องยินดีตอนรับขอสุขส่องบาราคนยินดีพี่นอ้องบรรากาศมื้ดมิดบรรยากาศฝนตกน้อพี่น้องเลยฝนตกเบิดเหมือเลยทา่ามก่างไทยหรือว่าอยู่บอนไก่เคียงเนาะพี่น้องมาสุขจะทำจะไก่เคียงครับมีสิไก่กันทางนักลางตกยอยู่บ้อะนาะพี่นอนะ้องเนาคอมเมนต์บอกว่าสุขในเด้อ ตั้งอุปนิวเ็นน้องพี่น้องจังหวัดใกล้ๆกันนะครับบ้านบาสุขว่าบาสุขในยุคปัจบันตั้งหลังเมืองสนาสมบูรณ์แขวงจัมป์ซากมันเป็นเขตแดนที่ต่อกันกบฝั่งไท่เบื้องอุปนนั้นเนาะผงเจียมเนาะกับผงเจียมอาการมื่อนี้บ่บ่ร้ายใหญ่ห้างนอกพี่น้องบาสุคมีเซอร์ไพรส์นอกพี่น้องบาสุคสิมาเซอร์ไพรส์ทีมงานพี่น้องก็คือน้องอากับน้องตี๋นอกพี่น้อง ก็ี๋ยคือหนาซาวเนาะพี่น้องหนาซาวนี่เพิ่นฝากเงินมากเนาะพี่น้องหนึ่งลอยลอนลาไอ้สองลอยลอนลานาะพี่น้องเป็นหายเบาซุกหนึ่งลอยลอนลาแล้วก็หาซาวตี๋หาซิบลอนลาเสารอาหาซิบลอนลาเนาะขอบู้ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อขอบู้ขอบใจหนาซาวเนาะพี่น้องเพิ่นบ๊อบประสงค์ออกหน้าเนาะขอบู้ขอบใจหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งลำด้วยลำด้วยเด้อหนาซาวที่ทางอเมริกาคนเนี้ยพี่น้องเลย นาซาวนี่ผมแมนนาซาวแท้ๆเด้อพี่น้องนาซาวหักแพ่งกันเพิ่นเป็นเอฟซีก็เลยหุ่นจักกันมาอกนะพี่น้องก็เลยเอ่นเพิ่นไน้น,าน่านาซาวเนาะพี่น้องเนาะเ,าเพิ่นฝากมาให้เงินหาซิปหาซิปเลียนเพิ่นมากอลยพี่น้าเงินหาซิปเลียนกับเท่ากับหกแสนเกียเนาะพี่น้องเพราะว่าหนึง่งรอยมันจะเท่ากับหนึ่งล้านสองแสนปายนี่เลยนาะพี่น้องแล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนไม่เกินละหมื่นน้อพี่น้องมื้อนี้หัน ส่วนน้องอากน้ตีมาตำปะหุ่งกินน้องพี่น้องทะเลยสีมาเซอร์ไพรส์กันเลยพี่น้องไม่อน,นี่ใจจังได้ก็ดีใจน้ำน้องอาน้นองตี๋น้องที่เพื่อนอ่านีคนสนับสนุนน้องพี่น้องว่าด้มีเงินเติมเน็ตแล้วก็รใช้จ่ายนี่แหละพี่น้องเพราะว่านี่บ้านที่เก่าเดินหน้าเป็นบุญบ้านบ้านบ,า,นบาสุกเดอ้อบ้านต่างๆน้องพี่น้องเป็นบุญอันนี้แหละบุญประจําปีน้องพี่น้องบ้านบ,า,นบาสุกเดอ้อ น่บาสุขนาดเป็นมากเนาะเดี๋ยวสีส่วนพวกเพป็นมาก,กินตำบักหุ่งกันลินแล้วก็สีสไปซ์เ่็นน้องพี่น้องดีใจหล,ลายๆขอบคุณขอบใจน้าสาวลายๆเด้อพี่น้องที่ฝากเงินมาให้จิ้มงานบาสุเพราะได้เป็นคืนเจียน้องพี่น้องาาาากาแฟไข่บอสุนกนั่ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อมืออน้งส่วนน,น้องอาเนาะเขาเขา,าบอกคนมาเก็บผักกะทินมาเนี่ยผู้ป้าที่เขีเก็บผักกะทินมา อยซ้ายซบะคุ้งฮะวาตีกท <Leonard> <se> ินกับบะคุ้งฝนกระตกพี่น้องเอยบรรยากาศไซตีพันไซตีพันเอินเอามันเอินเอามัน เดยตอนนี้ทีมงานเท่ากับมาครบกันแล้วเนาะพี่น้องสาวตีสาวอาสาวบ๊อบบีเิ่นจะมาตามบักคุ้งกินน้องพี่น้องมือนีฝนตกบรรยากาศไปไซบอไดเนาะแต่ว่าเพื่อนเท่าไก่กันนะพี่น้องก็ได้ส่วนมาจตีพิ่นมาห้ากระตื่นนอนพ่งนอพี่น้องเลยอาาลนอนรับดีพิ่งมาอากาศดีนอนน,อนุ่นหมอน จนหกแต่ว mm. ่านาเขเปรียก็ยอะอเรามักะเป็นนาเหาดจีดี่อนนคืี่นแบบน้อยๆเด้อกินไปเชิญแบบเออมันบม่สำหรับมือในพายิตตำพายจอาสาตาซตีกินซีเออกินซีมีสตีเนาะจะเบิ่์บอกคยจะเลยบ่าก็ะตำเจ้าที่บ้านตำนะจ้ว่าอยากกินซี่ม์เนืจากกีสารตาพ่ออขไม่ได้ค่ะน้าตัวน้าอาส้ซี่ร์ผู้เชื่อใจอ่ามนได้กนเนี่ เสือใจข่ยังติตเง้หมืนนึงเาว่าขี้เกันแจกด้วยสูบรโอ้ทำเีงอ่ะไอ้ไหนติดตามนะสตีฟสตีฟพ่าบอบี้สตีฟใช่ตามถึไนกั่มนมาแก่งนใ่เหตุแจกด้ยกินแกะส้วมพี่น้องเลย ตานอนเบ, Merkel, บ,บ trendy, ิดมนอบิจักบอลสิไปถ่ายคลิปที่ลองเลยแรกนะสิส่วนกันไปแย่งอื่นแต่่าาโปไปเนีสิไปดีดีขันร้ายของคนก็อย่าไปขึ้นไปขันพนโต๊ะยุติยุบัอยากินลงเออเอออเคยสน่อมไปยุติงบอลโค้งเด้อบอลโค้งบานเออบ้านบอลโค้งบานนนะเคยกินปีเออบอลโค้งขังนะฮะขังว่านหันแล้วก็ลกไม่หันว่นะลุดอ

ผ่าคนเด้อพี่น้องพระท่านมีคิีกินมอผ่าเช้าเจะว่าจังไรจว่าจังไรจะสีว่าจังไรจะสีหน้าังไดบวันวันจันนะอวันจันเรอบ้นจันสว่างประทือกบุญบมานบ่บนบน้น้นเา้นม่น้เหอม่ใน้านไม่อนี้ันบวันศุกเมือนี้บ้านศุกเออวัานศุกนาะ ไปเดี๋ยเดอบ๊อบบี้ให้พูดจัาหมาแล้วอาบัเรื่งตามกินนซ่เรกามันแก่ไแล้วนะปากแกแล้วแก่แล้วตอนไหนมันอท่านเลยแก่แก่เกินไปนะตอนนั้นท่านแก่แกินไปนันนี้มันสบายดีพอแม่พี่น้องนะสบายดีลอๆเอม้อ้แล้วตเก็ดเป็นตะหักเล เห็ดเตหักทีป่าลุงยินดูไว้อันนี้นั่งสิกตสบายดีงามๆเดยเราต้อคัดตัวเรต้อนุ่งตัวสบายดีเบิ้ด้าถอสีเอหกเกอสีแดงนั่งโม่ๆไม่เม่นี่นี่เมันกุยสิเป็นกระตอกเลยเ็ละยาไปได้ทีตะมูที่ตะืนไเลยตกกับตากลาลิงตกีตีหรอกที่

แล้วันนี้เรามีข่าวดีนะจ๊ะพี่น้อง้ตัวเป็นตัวเป็นเทนแทนถึงจะว่าก็อิอฉาก็อิเฉน ชันสีตัวนบม่อคืองสามปันที่เรือนสี่ไ่ิบแตันสี่ตัวนั่เขาบองนเ็เจออ้อเมอาสมาเซอร์ไพรส์ทีมงานน้องพี่น้องพี่หดไปันมันแดมันก็ดับเลยสองสาม

แล้วสิบอกเนาะอันนี้เป็นเงินของน่สาวน้องพี่น้องน่ะสาวอยู่อเมริกาเป็นฝากมาให้สาวตีกับสาวอ่าน้องพี่น้องเพ่อเป็นกำลังใจในการมาเห็ดขีดน้ำบาซูนี่แหละเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นมากนล้วพี่ว่าเป็นมากทีหน้าเนาะแต่บาซูกเลยแบ่งมาให้บ๊อบบี้น้าเนาะอว่าอยากบ๊อบบี้เสียใจนะแชร์ใจกอดได้หรอเพราะว่าอันนั้น้องคนบ๊อบบี้เข้าใจเด้อสาวตีกับสาวอานกอสิได้้คุณหนนะ มาเห็ดคลิปน้ำซื่อๆนะมาหลินน้ำซื่อๆต่างมาเห็ดคลิปน้ำเนี่ยก็มาหลินเหมือนกันเนาะพี่น้องเพื่นก็ได้ไหลกำลังใจหลายส่วนบอเบียนมีอ่ามีสองเป็นของตัวเองมันก็จะมีไล่ไหลนะพี่น้องเพื่นก็ได้แต่น้อยปลาซุกกับแบงมะหอยแดดที่แดดก็สะได้คนหาพวกแสนเนาะแต่ว่าไรจะค้นหาแสนหาซิบันทีพี่น้องขายซุบอลดนที่บนเป็นจนมาจากที่ตัว เป็นอยัางนั้นเป็นอยัางต่อมอกขอดใจนะสาวเด้อเป็นบัวะสมหอกหน้าเด้อต่อมอกขอดใจได้ละที่เป็นทางแคบไม่ใจเหรอดีใจแต่ว่าไปบีบกระปุนบุญมาเน่เนาะยิ้บอะไรยิ้มบหอกเกินนี่บุญมาเนี่ยองแล้วเนาะยังคิดประวัยความจริงยังไนึ่งมาเป็นทีมย์แม่อินดีต่อมดูนะพี่น้องต่อมดูต่อมดุยนะพี่น้อง fc เพิ่นมาเพราะว่าเพ fc ใส่เองไงใส่ว่าถือจนเลือนะเพราะว fc เพิ่นมากเบิ่งคลิปเขาไปหาอยู่หากินเนาะพี่น้องขันเพิ่นมาเพิ่นก็เออสนับสนุนบอกเฮาหนาแต่ขันเพิ่นแบบกินคลิปให้โซ่อนนั้นอันนี้เพิ่นก็บบุคคอยมากเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมากแบบเป็นเขาป้าหากินหาอยากจังไหนจังหนึ่งแต่พี่น้องแบบว่าซอยเยายดซอยง่าเนาะพี่น้อง สามารถเป็นการอยากให้กำลังใจเป็นกำลังใจใน,นการเหตุคลิปแบบบดเถาะเนะาะเพราะว่าเวลาเขาไปหาหน่อไม้หายังแบบลุยๆอยากให้งกิน <ไป S 1> มันมัน,ม,น,ม,นมันกับเมื่อยเนาะ เพลื่อนกาแบบว่าอยากให้กำลังใจนะสาวเพคนอยากให้กำลังใจเนาะขอบมุณขอบใจขอบคุณในหลายเด้อขอให้เพคนอยู่ดีไม่แห้งเด้อนะสาวอยู่ทางอเมริกาตากไว้ทอดนะอยู่ดีไม่แห้งขอให้นสาวยูดีม่แห้งว่าหาว่าหาว่หามึงกันว่ามึงซักเยอะมึงมื่ออย่ได้เงินจากบ่าวสุบ่าวสุให้เป็นกำลังใจเป็นหนึ่งพันวันนี้ร่วมกันเป็นดีอะไรล่ะขนาดสี่แสนประมาณ นับชี้แสนสักนักชี้แสนจะมีหาแสนหาแสนหาพี่เก่าแสนหาสิพันธ์กีพี่น้องแ็บซ้ำเงือนทหารเนักงานแบบเรืมตดเนาะดีใจดีใจน้าหนุ่มกีบหทาป ันี้ส่้นไปไซสกัไปเด้อเพ่าไแพี่เอ็นโดนยะมันอแดงสิไปไต่อื่นไปอยย่งออยู่มแดงว่าไอนี่ไปอโเสียงขนได้่าดไปวตไปกับไปหรือวะที่ด็กคุณน้มชยอืบไน้หบอได้พี่น้องหันเขาแบบว่าเ้าได้เงินได้ยังนาดมันเกิแบบมีแห้งมีกระตั้งใจเนาะอ่ะเนาะแบบ ไปเพื่อทายทตอร์ไทยเอฟซีเดลเบิร์นะมันมีกำลังใจน้องพี่น้องเนาะจะได้ขอขอบคุณเอฟซีทีแบบว่ากัแพงเนาะพี่น้องสนับสนุนทีมงานบาสุกเนาะเพิ่นทายกับมาเขาคลิปน้ำบาสุกมังสวิรัติมีแล้วแต่มีใหญ่ใจดีสนับสนุนทีมเนาะประเดี๋ยวเสนหนึ่งต้มบักคุ้งในวันนี้พี่น้องนะเอาเส็บเบเด้อตีเอาแซ่บเดี๋ยวสิกินยังสมใจเด้แบบป่ะเดี๋ยวสว่างนอนได้พี่น้องนอนเบิร์ต จำเอามจบามันกะไร็ไอยาก้เกัมดุดนะำมาคุเท่าพี่น้องเอลยอยตีบกันน้องอามานเด้อพี่น้องเอ้ยมานแหลมมันแถะมันว่าเป็นกระหายบ้าซุกน้ำอีกได้หนึ่งรอยผู พี่น้องเอ้เพื่นว่าเอาใบลินปีใหม่เด้อเพื่อนวะว้ดินสงการสาีบสาโตมัอยดิเก่เนาะะเก่เนาเ่งเนาเกเาะเก่นา่งเนกีเา่งนาะ่งเนเ่เากงเนกนาเก่งเา่านา่นเาะ่เ้เะเากาเาาเกเาะ่เเนางนงางน้องาาเน่น้องาผู้ใดอยากเบิงกด อ่าคอมเมนต์มากเราเด้อสินหนอเด้อเด้อฉันไปรีวิวรีวิวให้เบิรงกตอนนี้เนี่ยเนี่ยในเอิร์ดร้านยห่งเก็บแล้วก็รามได้เนอะไรไปรีิวยามแหละเนาะเออไปรีวิวยามแล้วเนียามเวลาแบบว่ามีเอฟซีห้ทีมงานก็ดีบาสุกก็ดีใจนะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นกันตังใจนะไ้ไปนั่งกันบ่อยๆเนาะพี่น้นอเป็นแบบเอแม่เขาก็แม่ดินซี่ๆเจ๊เวลาเขาก็ไปเหตุเดียร์แม่อื่นเขานะพี่น้อง

ที่พันมาว่าสุกกะกี่ตัวเนาะพี่น้องทำเรื่องเื้นมาไอซุกม่เคกี่ตัวหรอไม่ค่ะและยังแบบว่า้องหูกตันเล็กนะฮะตัวเล็กสุดเว่ซุกใส่นองอาแล้ขันน้องอาบดายบดไปหามาุ้งมันเพข่้นกับซุปบดายเนี่นะฮะโอ้ยแข่งไปร้องใจบอกเพื่อนๆขอแบาอาไปห้าดีไหมไปห้ามากุ้งมาตําเ้ยนะอาอยากินตำมากุ้งมะอากับไปห้ามาซื้อ ้ยเนาะแ้ร่องใจบ่อเพลินนะบ่อเพนสีดูด้วยบ่อหนะปากกะดิปากใช่คขะเอาโูยใส่มากเอิดจ้อยมาเดี๋ยว้วเดแล้วเดมาๆๆมมาไตั้มบั้มบคงร่องใจเล้นีเพราะว่ามือนี้มันพ้นตตมก็เลยร่องใส่มาร่องบอเป็นสีแค่นค้นไปสื่ออยูบ่อหนองเอเป็นแค่แงค้นไปสื่อันนีได้ค่าตอบแทนไปซะ เด็เนาะเนี่ย่าก <So, S 2> ินม้อเสขาดเปิน่อยชัตตีตามทเสั้นสัตตีตามผีไทยก็กินย่ตกับมาทั้งนกันะไปใส่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปมาเดี๋ยวแลับแม่หรอกม่้่มะ ตามคล้ายไรตีนั่นเดี๋ยวต้ไปได้จะเปิดหะเนี่ยนะรไนับสนุนุนห้เปิดหะเซปีการจนหอดีนี่ว่ทานเปิดพินอ่อนมอยู่เปิับบเือบเปีบอกจะถึงอันี้ยังไม่เตีงเนาะมีอีกสองเปนแม่ีนอันี้ตรงนี้บกินไหมด้เสา่กินนะ เอลสตัวฮาวเอไปหน่อยเมื่อ่นเดตก็หาบเอไปเงอื้เพราะว่าฝนตกเบิดเหมือนเด้อลตัวไป่ไปม้ไ่นไกินหนาอะหอมันไม่ได้คนตกแห้งอยสีอื่นไม่สออกแล้วออกก็อเท่อเดียวของเท่อเดียวแหละเลยัเือย เดียวปีเดียวแล้วเลยเพื่อนได้อึ้งจะมัอยู่แตู่ะพามกันนะจ๊ะเบิร์เปานไ่เคยไปไื่อคยยังไดอึ้งนก็ังแยเชวนได้เขสันาไปหมอกัแล้วทาามไมต่เขอกามยมอดยยมใสเงาไมจะบอกก็ได้ิจะบอกว่าไม่สใก็ได้

คือยดๆแบบคือหลุถมากชิเดนไปขุบเขียนคาถาหลุดกายคนแต่ว่าแล้วสำนึงโ่เห็นโดดนะเวิร์มตุองขูดขูนงานึ่มตีบาไตก็ลังใจเดยลุยเต็มที่กระดานจะบอกนี่ป้าโอ้ยโอ้ยมากแยไปก่อนตีซึงโมจอกั ว่าแล้วอีโดมันอันนีเนาะอีโดมันด้อย้อยู่แล้วที่ได้เสียงมาโกโกวาหน่อยสักกระเดื่องพุงผูแข็มท่าร้อนถ่้ได้ดีถ้าร้อนข่เขาว่าโคโิดมจักเขาอยัามันจริงอนานาวมาโกโกวาเอาหดีฝาดุกนะ สวัสดีป่าลูกสวัสดีปาลูดสวัสดีคุณอายน้องสวัสดีป่าลูกมั้งสวัสดีเหมือนใส่กล่องอ่ะสวัสดีก่อนเออสวัสดีป่าลูกตัดผมเ่รโกโก้วางคือชิมิเซเนราเอาเนาะแยาเอาหนีลูกมาเอาพี่น้องเอ้ชิมนี่ฮะก็สิเบิร์ตแป้งชิมนี้เนาะพี่น้องขอบคุณพี่น้องขอบคุณเอฟบีรายการขอบคุณขอบใจสปอนเซอร์เนาะที่ว่า ฝากเงินมาให้บ้าซุกเลยกันขอบใจเด้อบ๊อบบี้เลิกการต้มตีมน้องอาร์น้องพี่น้องขอบคุณขอบใจได้หลายเด้อนะสาวก็ให้คยูดีมีแห้งน้ำด้วยน้ำด้วยต้มเจ็บจะได้ต้มไข่จะมีเด้อพี่น้องบ๊ายบายคุกุ๊งน้ำหนักน้ำน้ำใมาหนึ่งเด้อ